สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้กะนิรมนโบสรุ Channel กะสิพาเข้าไปติดตามไปเบิ่งน้องงัว น้องแกะ น้องแพะนะจ๊ะ ที่นิรมนเคยมาซอยเพิ่นทำคลอดเอาไว้นะจ๊ะ ตอนมาใหม่ๆ ช่วง 2-3 ปีที่แล้วนิรมนก็เคยมาทำคลอดซอยเพิ่นนะจ๊ะ คลอดน้องแกะน้องแพะ รกหลายๆ เลยพี่น้อง รกงัวรกควาย ลาวบ่ให้ ลาวว่าจะเอาไปกินทำไม โอ้ จะไปให้หมูกินดูเอาเนาะ แต่เพิ่นบอกบ่ให้ ลาวบ่ให้ เพราะถ้าสูสิกินนะ สูกินเนื้อมันดีกว่า ลาวว่า แล้วน้องแกะน้องแพะบางโตที่แบบอุบัติเหตุในการคลอดนะพี่น้อง ลาวก็ถิ่มไปฝังไปหยังซี้นะพี่น้อง ลาวบ่ให้กินนะจ๊ะ หลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวพาไปติดตามกันนะจ๊ะ อาจ้ะ นี่จ้ะ โซนนี้ก็สิเป็นโซนน้องแกะ น้องแกะที่เขาท้องอยู่จ้ะพี่น้อง หนูจะเสียงดังบ่ได้เด้อจ้ะ จ้ะ ในท้องเลยนี่พี่น้องเนี่ย ทุกโตเลยจ้ะ ปีนี้เราบ่ได้เอาไว้หลาย เราเอาไว้แค่ 24 กว่าโต 25 กว่าโตพี่น้อง ยังบ่คลอด ประมาณที่ 17 18 เขาจะคลอดจ้ะ ในโตนี้พี่น้อง หนูคิดว่าประมาณแฝดสองหรือแฝดสามเด้อ ประสบการณ์ที่หนูเคยมาเฮ็ดงาน ปีนี้เราเอาไว้บ่หลาย นี่น้องงัวน้อยพี่น้อง ลูกมันที่คลอดจ้ะ เราจะเสียงดังบ่ได้เลยพี่น้อง เสียงดังบ่ได้ เขาเจ้าสิตื่น เฮ็ดให้ลูกแท้งได้ นี่จ้ะ หนูก็มาเฮ็ดงานมาซอยลาวอยู่นี่แหละพี่น้อง น้องงัว ไฮ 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 น้องวัวน่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลยเนอะ ตัวสีดำ ตัวผู้ตัวแม่มันน่ะ เจ้าก็สิใส่รหัสตรงหูมันนะจ๊ะพี่น้อง เกิดปีใด พ.ศ. ใด เดือนใดนะจ๊ะ บ่มีลูก บ่มีอาหารนี่เด้ นี่อาหารหนูก็อยู่นี่เด้ลูก นี่เฮานี่ บ่กินพี่น้อง มันแนวนี้ ก็จะเอาน้ำใส่สิละพี่น้อง ให้มันกินจ้ะ ปกติเราก็จะเอาแกะ นี่จ้ะ น้องแกะน้องแพะตัวนี้ก็ถ่าคลอดพี่น้องเลย ประมาณวันที่ 17 18 เดือนนี้แหละจ้ะ เมษาเนี่ยจ้ะ ปกติก็ได้หนูก็มาทำคลอดอยู่นี่แหละจ้ะ นี่ตุ๊ปุติปิอยู่พี่น้องเลย นี่บ่ต่ำกว่าสองโตสามโตเด้อ Det ringer, sånn. De har tawin ringer. นี่จ้ะ Hei, hei, hei. Jeg kommer se hei på dokken. Husker meg? ในหูก็สิเป็นรหัสจ้ะ บางเทื่อก็มาติดรหัสซอยลาว แต่ปีนี้เราเอาแกะไว้บ่หลายพี่น้อง เราเอาไว้เพราะเราคนเดียว เราเบิ่งบ่กุ้มนะพี่น้อง แต่ก่อนนี่ โอ้ เต็มเลยในคอกนะมันนี่ นี่เราออกไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เราเหลือไว้แค่ 25 กว่าตัวจ้ะ ปกติเขามาเขาจะฮ้องใส่เฮา นี่พ่อใหญ่เราเอาอาหารให้กินแล้ว Hei.
Hej, hej. Går det bra? Det er from sista år. Eller อันนี้เป็นแกะปีที่แล้ว ฮะ Teenager. You klipper hår for dem?
Ja.
อันนี้เราตัดขนแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นแกะที่ตัดขนแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นวัยรุ่น แกะวัยรุ่นนะจ๊ะ De har ikke unge inne. อันนี้จะยังบ่ท้องจ้ะ คอกเนี่ยยังบ่ท้องพี่น้อง เป็นแกะที่ยังบ่ท้องจ้ะ Hej. กำลังเป็นแบบ 14 15 วัยรุ่นเนาะ ถ้าเป็นคนก็ได้เนาะพี่น้อง ปกติถ้าหนูมาเนี่ยแกะเราสิเต็มเลยสองสามคอกนี่จ้ะ แต่ก่อนเราไว้ 80 90 โต แต่ตอนนี้เราเอาออกเบิด อะไรคะ พวกหนูรอคลอดลูกเหรอจ๊ะ ฮะ Den jeg kommer hjælpe længe siden. Samme gruppe eller ikke?
Ja, ny.
New, oh, new group from sista år eller? 2 år. อ๋อ กลุ่มที่หนูเคยมาเฮ็ดคลอดนะ เราขายออกมา You sell ut, sant? De andre group jeg kommerมา hjælpe, jeg hjælper du tager ut.
Ja.
ฮะ 10 year? Nej, 7 år. Jeg bor her næsten 8 år. Det kommer kanskje 5 år. อะไรคะ พวกหนูรอคลอดลูกเหรอจ๊ะ ฮะ Den jeg kommer hjælpe længe siden. Samme gruppe eller ikke?
Ja, ny.
New, oh, new group from sista år eller? 2 år. อ๋อ กลุ่มที่หนูเคยมาเฮ็ดคลอดนะ เราขายออกมา You sell ut, sant? De andre group jeg kommerมา hjælpe, jeg hjælper du tager ut.
Ja.
ฮะ 10 year? Nej, 7 år. Jeg bor her næsten 8 år. Det kommer kanskje 5 år. มันจะเป็นแกะรุ่นใหม่ เป็นลูกเป็นหลานแกะที่หนูเคยมาทำคลอดกับเราจ้ะพี่น้อง นี่เจ้าก็สิท่า นี่ตัวนี้ บ่แน่สองตัวหรือสามตัวแฝดแต่พี่น้อง สิมีแฝด นี่ เราก็ตัดขนออกเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดขนแกะขนแพะออกหมดแล้ว คิดว่า Nästa uke eller number 27, det skal komme.
20.
ประมาณวันที่ 20 เด้อพี่น้อง ลูกแกะก็สิคลอด เริ่มคลอดนะจ๊ะ
About 2 weeks.
ประมาณ 2 อาทิตย์พ่อใหญ่ว่า Kanske den มาเลย
Den er sjuk.
อ๋อ ตัวนี้จะบ่สบายพ่อใหญ่ว่าฮะ มันป่วยพี่น้อง ด็อกเตอร์เข้ามาเสียเลย หมอมาเบิ่งแล้ว มันป่วย ท้องคือกันนะพี่น้อง บ่ต่ำกว่าสองสามตัวข้างในอะจ้ะ เขาเจ้าอาจสิทำคลอดมันเองหรือว่าสิจั่งใด ย้านมันบ่รอดนะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งไปนี่ล่ะเนาะจ้ะ สงสารมันพี่น้อง สงสารมันพี่น้อง ขอให้น้องรอดเด้อ ขออย่าเป็นหยังเด้อลูกเด้อ ขออีนางเซาเด้อลูกเด้อ เซาเจ็บเซาปวด คือสิทรมานหลายนะลูกเนาะ ให้หนูหายไวๆ มันสั่นเห็นบ่พี่น้อง ตุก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  มันหนาว ปกติแกะนี่เราสิเอาไว้เต็มหมดเลยพี่น้องนี่ ทั้งหมดนี่ สองฝั่ง ปีนี้เราออก เอาแกะออกหลาย Har ikke mye det nå. Lenge jeg ikke kommer her, vet du. <laughs> นี่จ้ะ ขอให้น้องหายไวๆนะพี่น้องเนาะ หายไวเด้อลูกเด้อ เซาเจ็บเซาปวดเด้อลูกเด้อ บ่ทรมานเด้อ ให้คุณหมอขึ้นมาเบิ่ง เนี่ย ปีนี้เราเอาไว้แค่สองคอกเองพี่น้องเอ้ย มันบ่หลาย Det var gutter i det.
Ja.
อันนั้นสองตัวนั้นจะเป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง ที่เอาไว้ผสมพันธุ์เพิ่นน่ะจ้ะ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันน่ะจ้ะ ตอนนี้เราเอาแกะไว้บ่หลายพี่น้อง แต่ก่อนเต็มคอกเลย หนูมาเฮ็ดงานนำลาวนะ Hei, hei, hei. Går det bra med dukken? อุ้ย Kanskje 2 uker jeg kommer på besøk en gang til, se på unge dukken. Ok? He's so cute. ไปแล้วลูก ไปแล้ว ฮาดาดา โอ้ย ไปแล้ว นี่น้องงัว น้องงัวน้อย พ่อแม่พี่น้อง งัวน้อย ไปแล้วลูก ไปแล้ว แม่กลับบ้านแล้ว แม่กลับบ้านแล้ว โอ้ย มาเยี่ยมมาหา โอ้ย ลูกหลานโลนเลน พ่อแม่มัน หนูเคยมาเฮ็ดคลอดแต่ก่อน พี่น้องเอ้ย อย่างลูก บ่เอา บ่เอา บ่มีอาหาร <laughs> บ่มีอาหาร <laughs> น่ารัก เอ้ย กินทำไม ให้มันกินน้ำ Water. Du har vann i det. Se. Se, du har i det. Du har vann i det. <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะพี่น้อง พ่อพันธุ์มัน เราเอาไว้แค่สองตัว ปีนี้เอาไว้สองตัวเอง ปกตินี่แกะเราจะเต็มคู่คอกเลยพี่น้อง มันจะเต็มหมดเลยนี่ ที่จริงมันจะเต็มหมดเลย ปีนี้เราออกหลาย เราแกะออกหลายเลย อย่างว่าแหละ เราก็ผู้เดียวเนาะ เราเฒ่าแล้ว พ่อใหญ่ก็ได้ ก่อนก็มาอยู่เวรอยู่ยามซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ซี้ล่ะกับลาว มาซอยลาวตอนมาใหม่ๆ บ่มีงานเฮ็ดพี่น้อง หนูเอาเบิดกู้อย่างในงานพี่น้อง ไอ้ตัวผู้เราเอาไว้สองตัว ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์มันพี่น้อง